ในบ้านคันเขาไปเอามาก็ได้
สบายดีพี่น้อง นี่มันมาตีเทนนิส พาลูกพาหลานมาตีเทนนิส ให้เด็กน้อยสองตัวตีเทนนิส เอาโยนลูกเข้ามาโยนลูกเข้ามาไหม เอาแม่แก้วแก้ว บ่ไปดอกมันที่ไปอย่างนั้นมีแนวหลัดอยู่ โอ้นักตีเทนนิสคนหนึ่ง ว้าว โอ้มันตีให้เจ้าตีคักได้เจ้านะ จิงเจอตีนะคักได้จิงเจอ อ่า
เด็กน้อยเป็นรุ่นหลานได้ขับพักโรงเรียน
ว้าวแองเจิลตีเทนนิสมาลูก <laughs> ตีเก่งเว้ยอ้าวเบลล่าเบลล่าตีรอด
No, I don't care.
หันละ กูว่าที่เอาตัวน้อยหันมาอย่างมาตีไม่เขาเล่น บ่บ่บ่เอา นี่เอาตัวน้อยบ่บ่
ตัวนั้นปิ้งปอง
ปิงปองบ่ปิงปองกลับมาโลด ปิงปองเขาก็ตี เออ ใครอยากตีก็ตีแล้วนะแต่ว่ามันเดินเทนนิสกับยาอันนี้มันลูกเทนนิสแหละตีเทนนิสแหละอยู่นี่นะ นี่แหละนักเทนนิสสองคนน้อย <laughs> นักเทนนิสเสือ นักเทนนิสสองคนน้อยตีจ่องเลย โอ้เอาแล้วแล้วตีละตีแล้ว นี่ตีเทนนิสนี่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  <laughs> ตีว้านักเทนนิสน้อยเลย เอาเลยเอาเลย ว้าไม่ไม่ไปเลยไปเลยเอ็งเจ้าไม่เอ็งเจ้าไม่เอ็งเจ้า <laughs> ว้า เออแล้ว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 เลย <laughs> นักเทนนิสน้อย เขาดีใจเขาได้เรียน เขาดีใจเขาได้เรียน <laughs>
พอมึงไทยธรรมชาติ
ไปพูดนะหนองน้ำหนองหยังพูดนะ ถ่ายธรรมชาติไปหนองน้ำหนองน้ำเนี่ย
สบายดีเมตู้
สบายดี
สบายดีอยู่บ่
ไปหนองน้ำเนี่ยไปเบิ่งธรรมชาติให้พี่น้องเบิ่งธรรมชาติอยู่เมืองฮอลแลนด์เนี่ยมัน
เอาบายบายเด้อพี่น้องเด้อเอาเอาเอานี่มาก่อน
เอาปีกไก่อยู่ท้ายรถไหมเฮาเนี่ยไว้
บายบายเด้อพี่น้องเด้อหลานน้อยบุญตาน้อยตีเทนนิสอยู่ บายบายเอา